สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามมาฝากกัน กับประเด็นข่าวล่าสุดที่ออกมาจากสื่อลูกยางเหงียนในวันนี้ที่ได้มีการรายงานกันว่าดาวตบทีมชาติเวียดนามอย่าง Bich Tuyen หรือว่าตู้เย็นได้มีการตัดสินใจถอนตัวจากรายการชิงแชมป์โลกที่ประเทศไทยที่จะเริ่มต้นขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเหตุผลส่วนตัว ซึ่งจากการถอนตัวแบบกระทันหันของตู้เย็นแบบนี้มันก็ได้สร้างความผิดหวังและก็ช็อกความรู้สึกของแฟนลูกยางชาวเวียดนามกันอยู่มากพอสมควรครับเพราะที่ผ่านมาพวกเขาต่างได้ปกป้องนักกีฬาชาติตนเองที่ถูกสงสัยเรื่องเพศสภาพกันมาอย่างสุดฤทธิ์ แต่จากการถอนตัวครั้งนี้มันก็ทำให้พวกเขาอดสงสัยกันไม่ได้แล้วว่า สิ่งที่นานาชาติต่างตั้งข้อสงสัยกันเนี่ย มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้แฟนเวียดนามเขามีความคิดเห็นต่อประเด็นนี้กันอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับ โดยแฟนลูกยางเวียดนามคนแรกนี่ได้มาคอมเมนต์ถึงการถอนตัวในครั้งนี้ของ Bich Tuyen ว่า โอ้โหคราวนี้สื่อต่างๆคงได้พูดถึง Bich Tuyen กันอย่างสนุกปากเลย ซึ่งคนต่อมาก็มองถึงเรื่องนี้ด้วยว่า แบบนี้มันก็เรียบร้อยเลยกลุ่มแฟนที่คอยปกป้อง Bich Tuyen จากแรงกดดันของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยและชาวอินโดอย่างเป็นทางการก็คงจะต้องหยุดทำงานกันแล้ว เพราะถึงแม้จะชื่นชมความสามารถของเธอแต่ว่าการกระทำครั้งนี้มันไม่เพียงทำให้แฟนชาวไทยนั้นคลั่งแต่มันยังเหมือนตบหน้ากลุ่มแฟนเวียดนามที่ปกป้องเธอมาตลอดเวลาที่ผ่านมาด้วยส่วนคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมด้วยความเซ็งว่า ทำแบบนี้เดี๋ยวแฟนชาวไทยก็เอามาแซะใส่หน้ากันได้อีกคราวก่อนยังปกป้องเธอสุดตัวแต่ว่าคราวนี้โดนแบบนี้เข้าไปมันเถียงไม่ออกแล้ว ที่ก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ตัดพ้อว่า แบบนี้แฟนๆเองก็ยังปกป้องเธอไม่ได้จริงๆ ถ้าเป็นทองแท้มันก็ต้องไม่กลัวไฟแต่ถ้าไม่ใช่มันก็จุดจุดจุด เอาเถอะไม่พูดดีกว่า ส่วนคอมเมนต์ต่อมาก็ได้บ่นว่า พอปกป้องเธอกันเต็มที่สุดท้ายมันก็เหมือนกับโดนตบหน้าเลย เรื่องของดงที่ฮงก็ไม่มีคำตอบที่ชัดเจนว่าจะฟ้องร้องกันยังไง ตอนนี้มันเงียบกริบกันไปเลยน่าผิดหวังจริงๆส่วนคนต่อมานี่ก็มองการตัดสินใจในครั้งนี้ของตู้เย็นว่าการที่ Bich Tuyen ถอนตัวออกไปตอนนี้เนี่ยมันจะทำให้โลกภายนอกยิ่งได้โอกาสพูดถึงเธอหนักเข้าไปอีกนะ ที่คนต่อมานี่ก็มองด้วยว่า ถ้าเธอไม่ไปแข่งคนไทยก็จะยิ่งต้องสงสัย และมันไม่ใช่แค่ไทยแต่ทั้งโลกก็จะต้องคิดแบบนั้น แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มีความคิดเห็นว่า ถึงอย่างไรก็ตาม การปล่อยให้พวกเขาสงสัยมันก็ยังดีกว่าปล่อยให้พวกเขายืนยันได้ว่าเรานั้นผิดจริง ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ตำหนิไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการลูกยางบ้านเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า พวกผู้บริหารวงการวอลเลย์บอลบ้านเราเอาแต่หวังผลสำเร็จกันเกินไป สุดท้ายมันก็ได้กลายเป็นผลเสียแบบนี้ โดนฝั่งไทยเขาหัวเราะเยาะเอาได้เลย ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาวิพากษ์วิจารณ์ได้ว่า เห็นไหมล่ะ โรคคลั่งผลงานมันฝังลึกอยู่ในสมาคมวอลเลย์บอล Vietnam ต้องปลดแล้วก็ปฏิรูปสมาคมด่วน ส่วนคอมเมนต์ต่อมาก็เป็นอีกแฟน Vietnam ที่ได้มองว่า แบบนี้เดี๋ยวเราต้องโดนไทยล้อเอาแน่ๆเลย ที่คนต่อมาก็คอมเมนต์ด้วยว่า คนไทยคงกำลังหัวเราะสะใจกันแล้วละสิ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มองว่า แบบนี้มันเสร็จแน่ คราวนี้ไทยคงตามกดดันกันจนตาย ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็มาคอมเมนต์ด้วยความรู้สึกท้อแท้ใจต่อเรื่องนี้ต่อไปอีกว่า มันจบแล้วล่ะ คราวนี้ขอเชิญแฟน Vietnam หนีขึ้นเขากันไปได้เลย ถ้ามันไม่พอก็หนีลงทะเลกันไปซะ เพราะแฟนวอลเลย์บอลไทยกับแฟนวอลเลย์บอลอินโดนีเซียกำลังเตรียมถล่มเพจต่างๆของเรากันแล้ว ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็มีคนต่อมาที่มาคอมเมนต์เพิ่มเติมว่า ไม่ว่าเราจะเลือกเผชิญหน้าหรือไม่ มันก็ไม่อาจจะโทษไทยหรือว่าอินโดได้หรอก เพราะว่าพวกเขาก็มีเหตุผลที่จะสามารถพูดกันได้ ที่คนต่อมาก็คอมเมนต์ด้วยว่า การที่ Bich Tuyen ถอนตัวจากทีมชาติแบบนี้ มันถือเป็นความผิดหวังและความอับอายของวงการวอลเลย์บอล Vietnam จึงขอเปิดโอกาสให้แฟนๆชาวไทยและชาวอินโดนีเซียได้หัวเราะใส่เรากันอย่างเต็มที่เลย ส่วนคนต่อมานี่ได้มาบ่นถึงการถอนตัวอีกครั้งของ Bich Tuyen ว่า พอมีข่าวก็อ้างว่าขอพัก แล้วเดี๋ยวเขาก็กลับไปเล่นของความยิ่งใหญ่ในรายการในประเทศอีก แฟนๆเองก็ไม่รู้จะเข้าข้างกันได้ยังไงแล้ว อ่านคอมเมนต์แฟนๆชาวไทยแล้วฉันยังขำเลย ส่วนคนต่อมานี่ได้มาแสดงความกังวลไปถึงทีมชาติ Vietnam ที่ไร้ตู้เย็นในศึกชิงแชมป์โลกในครั้งนี้ว่า ถ้าไม่มี Bich Tuyen ทีมวอลเลย์บอลหญิงของ Vietnam ก็คงจะต้องเหนื่อยหนักอย่างแน่นอน ที่ในเรื่องนี้คนต่อมาก็ได้มองว่า พูดตรงๆเลยนะศึกชิงแชมป์โลกในครั้งนี้เนี่ยผมเองก็ไม่ได้หวังอะไรมากอยู่แล้ว แค่เจอทีมใหญ่ๆเพื่อเก็บประสบการณ์มันก็พอ สิ่งที่ผมหวังคือสมาคมหาทางจัดการให้ Bich Tuyen ไม่ต้องเจอแรงกดดันทางด้านจิตใจมากจนเกินไป ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมว่า อย่าได้คาดเดาอะไรกันไปเองเลย จริงๆแล้วปากและความคิดที่ชอบสงสัยของหลายๆคนนั่นต่างหากที่ทำให้นักกีฬาต้องแบกรับความกดดันเอาไว้ จึงอย่าได้ไปโทษไทยหรือว่าชาติอื่นๆเลย เพราะแม้แต่แฟนชาว Vietnam บางส่วนเองนั้นก็ใช่ย่อย ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมว่า การที่คุณเป็นคน Vietnam แล้วสนับสนุนคน Vietnam มันก็ถูกนะ แต่ว่าก็อย่าตาบอดกันจนเกินไปนัก ผมไม่ได้ยืนยันเกี่ยวกับเรื่องเพศหรือว่าอะไรนะ แต่ว่าบางอย่างมันคล้ายกับกรณีของดองที่ฮงจนโค้ชต้องทำแบบนี้ ส่วนคนต่อมานี่ได้มองถึงสาเหตุที่ทำให้ตู้เย็นนั้นตัดสินใจถอนตัวว่า มันมีความเป็นไปได้สูงเลยนะว่าเธอได้มีการใช้ฮอร์โมนเลยกลัวว่าจะตรวจแล้วจะต้องเจอที่ในประเด็นนี้คนต่อมาก็ได้แสดงความคิดเห็นว่า Bich Tuyen นั้นแค่เพียงฉีดฮอร์โมนมากเกินไปหน่อยเลยยังระบายออกไม่ทันเดี๋ยวรอเวลาอีกสักหน่อยเธอคงกลับมาได้ ไว้เจอกันในซีเกมเมื่อเธอมีเวลาคุมมันให้เป๊ะๆแล้วเธอจะต้องกลับมาอย่างแน่นอนรอได้เลย แต่ว่าจากตรงนี้คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มองว่า ผมว่าถ้านักกีฬาคนไหนไม่ผ่านการตรวจควรไม่ให้ลงแข่งขันแม้แต่ทัวร์นาเมนต์ระดับภูมิภาคนะเพื่อความยุติธรรม ในขณะที่คนต่อมาก็มองถึงเรื่องนี้ด้วยว่า ลีกในประเทศก็ไม่ควรให้เธอลงเล่นเหมือนกัน ไม่งั้นสโมสรอื่นๆจะเสียเปรียบอย่างไม่เป็นธรรม ส่วนคนต่อมานี่ได้คอมเมนต์ถึงเรื่องนี้ต่อไปว่า ได้ยินมาว่าฝั่งไทยนั้นจะมีการตรวจดังนั้นไม่ว่าจะถอนตัวด้วยเหตุผลอะไรก็ตามมันก็จะยิ่งทำให้คนสงสัยมากขึ้นไปอีก แต่ว่าถ้าไม่ถอนตัวแล้วไปแข่งให้เขาตรวจจริงๆแล้วผลออกมาไม่ถูกต้องมันก็จะต้องเสียหน้าเข้าประเทศอีก ดังนั้นผมคิดว่าควรเรียบตรวจให้มันชัดเจนไปเลยดีกว่า ที่ในประเด็นนี้คนต่อมาก็ได้คอมเมนต์ว่า สิ่งที่ต้องตรวจจริงๆเนี่ยมันคือระดับฮอร์โมนไม่ใช่เพศเพราะว่าเพศหญิงเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้ว บางทีก่อนที่จะไปแข่งขันที่ประเทศไทยสมาคมของ Vietnam อาจจะมีการตรวจแล้วแต่ว่าพบว่าเธอไม่ผ่านเกณฑ์ พวกเขาจึงกลัวที่จะโดนลงโทษจึงให้เธอพักอยู่ที่บ้านซึ่งจากตรงนี้แฟนชาว Vietnam คนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมว่า เราควรที่จะเอาระบบตรวจของไทยและก็ของสากลมาใช้กับในประเทศนะ และถ้าเราผิดจริงเราก็ควรคืนแชมป์ซีเวียลีกรอบ2ครั้งล่าสุดให้กับทีมชาติไทยด้วย ครับทั้งหมดนั้นจะเป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนลูกยางชาว Vietnam หลังการถอนตัวจากศึกชิงแชมป์โลกของ Bich Tuyen ในครั้งนี้ที่ผมได้เก็บมาฝากกัน ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องเพศสภาพของทางตู้เย็นเนี่ยในวงการวอลเลย์บอล Vietnam เองเขาก็มีการตั้งข้อสงสัยกันมาอย่างยาวนานแล้วครับและผมเองก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้มาเมื่อ2ปีก่อนแต่มันก็ยังไม่ได้มีการตรวจสอบกันอย่างจริงจังแต่อย่างใดจนเจ้าตัวสามารถก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมชาติ Vietnam ได้ในที่สุดแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยเราก็คงจะต้องติดตามดูกันอีกครั้งครับว่า อนาคตของ Bich Tuyen ในวงการวอลเลย์บอลระดับนานาชาติหรือแม้แต่ภายในประเทศ Vietnam เองนั้นจะเป็นเช่นไร เราจะมีโอกาสได้เห็นเขาคนนี้กลับมาสวมชุดทีมชาติ Vietnam ในศึกซีเกมที่ไทยเราจะเป็นเจ้าภาพหรือไม่ ต้องรอติดตามชมกันครับ แต่สำหรับในคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ถ้ามีความขาดตกบกพร่องในการแปลณตรงส่วนใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ